ค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิววิธีประกอบน้ำพุดอกไม้ใสนะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีเป็นตัวโถน้ำนะคะ แบบนี้เป็นโถเก็บน้ำนะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นตัว ปั๊มนะคะ ตัวปั๊มสามารถปรับระดับได้นะคะ ตรงนี้เลื่อน แบบนี้นะคะ ปรับความแรงได้ ต่อมานะคะก็จะเป็นอะแดปเตอร์นะคะ จะมีอะแดปเตอร์แบบนี้ไปให้นะคะ แบบนี้1ชิ้นค่ะ ต่อมาก็จะเป็นตัวถาดรองนะคะ เป็นถาดรองแผ่นกรองนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นที่ใส่ตัวปั๊มนะคะ ต่อมาก็จะเป็นแผ่นกรองนะคะ จะเป็น แผ่นกรองสีขาวแบบนี้นะคะ1ชิ้น แล้วก็จะเป็นตัวฟองน้ำสีฟ้าแบบนี้นะคะ จะมีแผ่นใหญ่กับแผ่นเล็กนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นถาดปิดด้านบนนะคะ ก็จะเป็นก๊อกรูปดอกไม้นะคะ วิธีประกอบนะคะ เราจะใส่ตัวปั๊มเข้าไปด้านล่างตรงนี้นะคะ เปิดฝาตรงนี้ออกมา แล้วก็ ด้านล่างตรงนี้จะมีรูอยู่นะคะ แล้วก็ใส่ให้ตรงกับตัวท่อของปั๊มนะคะ วางลงไปแล้วก็ตรงด้านข้างตรงนี้จะมีร่องสำหรับวางสายไฟนะคะ แบบนี้ เราก็วางให้ตรงร่องได้เลย แล้วก็ปิดฝาเข้าไปนะคะ แล้วก็ด้านในตรงนี้นะคะ เราจะใส่เป็นแผ่นฟองน้ำแผ่นเล็กนะคะ เข้าไป แล้วก็ใส่แผ่นฟองสีขาวนะคะ ไปแบบนี้แล้วก็ใส่ฟองน้ำแผ่นใหญ่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ วางในโถน้ำได้เลยนะคะ ตรงโถน้ำนะคะ จะมีร่องแบบนี้นะคะ เราก็วางสายไฟให้ตรงกับ ให้ออกมาทางด้านนี้นะคะ ก็จะตรงกับร่อง ก็เดี๋ยวแอดมินจะลองเติมน้ำให้ดูนะคะ เวลาเติมน้ำเติมให้ท่วมปั๊มนะคะ หรือว่าจะมีขีดบอกนะคะ ให้สูงกว่าขีดด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝานะคะ แล้วก็วางก๊อกน้ำนะคะ ท่อน้ำดอกไม้ ก็เสียบปลั๊กกับอะแดปเตอร์ได้เลยนะคะ